เฮ้สวัสดีครับผมวันนี้ครับก็อยู่ผมนะครับเอิร์ท Visava โอเย่แล้วก็ ไอ้ว่าเพลินนะครับ ใช่น้องชายเอิร์ธเองวันนี้เอิร์ธมาอยู่กันที่สวนสยาม ทะเลกรุงเทพ 我今天去游泳เฮ้ถึงแล้วสวนสยาม <laughs> ดูนะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปผ่านประตู นะเราก็ต้องมีเซลฟี่ถ่ายรูปกันบ้างเนาะ โอ้ โห คนเยอะมาก <laughs> เฮ้ย เออวันนี้จะมาเล่นน้ำแล้วถ่ายรายการไปอวดเพื่อนๆ เย้ในสุดนะครับเราก็ได้บัตรมาแล้วนะครับ นี่บัตร ได้บัตรมาแล้วแล้วก็ แล้วนะนี่คือรอประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าจะได้บัตรคือ คนเยอะมาก แบบคนที่อยู่รอซื้อบัตรอะเนี่ยรอประมาณครึ่งชั่วโมงอะได้บัตรแบบคนเยอะมากเลยครับ ให้ดูตั๋วละ ได้ตั๋วละป้าย แบบรอบัตรนานมากเพราะคนเยอะมาก
โอ้แม่มายืนตั้งแต่ตรงนี้อ่ะ
ยืนตั้งแต่ตรงนี้เหรอ
ยืนตั้งแต่
นั่งอยู่ร้องอย่างนี้เหรอนู่นจนไปสุดนู่นอ่ะแล้วแบบ ข้างในมีคนเกือบพันคนอ่ะคุณแบบ จะมาเล่นสวนสยามนี่ต้องใจเย็นเนี่ยคนที่ซื้อบัตรอ่ะ แบบ โอเคไปเดี๋ยวไปเข้าไปก่อนนะ นี่ ถ่ายคลิป ไป ไอ้ เฮ้ยมีรถไฟด้วย อ้า คนละยี่ ส่วนน้ำคนละ20 บาท อ๋อไม่นั่งฟรี ไปเดิน
เดินดีกว่า
<laughs> นึกว่านั่งฟรี วาเลนไทน์มันเลยมานานนะ ใช่
อันนี้ก็เป็นสไลด์ลื่นนะที่ออกมาจากเสือ
หน้ามี tower นั่นน่ะหน้าขึ้นไปว่ะ
นี่เหรอลงท่าจะเล่นนี่เหรอ
<laughs> ลงเขาจะ <laughs> โอ้ ว้าว
นี่เหรอ เล่นเปล่า
ถ่ายอยู่นี่ไง
มาหน้าซีดอ่ะ
กรี๊ดเลย อุ้ยดูเสียงนี่ โอ้เสียงโคตรน่ากลัวเลย โอเคครับตอนนี้เราก็เดินเข้ามาในสวนสยามกันแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่นสวนน้ำกัน ไป อุ้ยอุ้ยโทษ เดี๋ยวเดินเข้าสวนน้ำอีกไกลอยู่นะ ไป อ่า
เนี่ยล่อง
โอ้
น่ะตรงนี้ ตรงนี้โชว์เท่
ต่อมานะครับผมเราก็จะไปเล่นกันที่หาดทรายหาดไอเขาเรียกทะเลเทียมที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ โอเค นะ ไปเล่นกันเลย อ่ะ ไป เป็นหาดแบบมันเป็นหาดจำลองหาดเทียมอ่ะใหญ่สุดในโลก มันก็ไม่ใหญ่นะหรือว่าทั่วโลกเขาไปสร้างกัน หาด ไปนะจะเริ่มลึกเรื่อยๆนะครับ มันจะเป็นหาดแบบ มันจะค่อยๆลึกอ่ะ ค่อยๆลึกค่อยๆลึก เนี่ยถึงพุงแล้วละ เราจะไปเกือบสุดเลยนะ เฮ้ยมันก็ไม่ค่อยลึกนะ ดูต่ำว่ะ จะไปที่แบบลึกๆเลยเดี๋ยวตามใต้น้ำกันแล้ว
โอ้โหนู่นน่ะ220 เซนอันนี้
โห
150 เซนไปไม่ได้
อะ ดูฮะ ดูสิ
ถอยกลับเลยครับถอยกลับเลย ครับผู้ปกครองนะครับฝากถึงผู้ปกครอง นะครับดูแลบุตรหลานเล็กๆของท่านอย่างใกล้ชิด
โหมันจะมีแบบความสูง
เซน 150 เซน
พี่รอพี่สูง180อ่ะ
150 เซนแล้วไง
ไปลึกแล้วต้องเริ่มอย่างแล้ว มา ตอนนี้ถึงคอแล้วนะครับ ลึกมากๆโอ๊ยไปเอิร์ธว่ายแล้วนะ เร็ว
ยังถึง
ต้องว่ายแล้วอุ้ยตรงนี้ไม่ถึงแล้วไปว่ายแล้วนะ ตรงนี้ถึงหู ไอว่ายน้ำ เหนื่อย ลึกลึกลึก ลึก เสียวมาก โอเคครับก็ สำหรับสวนสนุก ไม่ใช่สิ <laughs> สวนสยามทะเลกรุงเทพนะครับของเอิร์ทก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ โอเค ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บ